การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลเนินสว่าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสาธิตสัญชัยชาติ โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักปรัชญานำทางในการพัฒนา อบรมผู้เรียน มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่หนึ่ง บุคลากร ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง มีความตระหนักและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิดในการบริหารสถานศึกษา โดยเป็นวิทยากรแกนนำขยายผลในด้านประพฤติตน ได้สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติตนในการเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน และในด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบูรณาการหลักการ และการบริหารการปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษา และมีกิจกรรมครอบคลุมทุกกลุ่มทั้งสี่ฝ่ายได้อย่างเหมาะสม ได้นำแนวคิดใหม่ๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างครู บุคลากร และชุมชน กระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ และพัฒนาวิชาชีพ มีการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ร่วมมือกับชุมชน องค์กร และหน่วยงานท้องถิ่น สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในการพัฒนาโรงเรียน เป็นผู้นำที่ชุมชนเชื่อมั่น และให้การสนับสนุน นำเสนอผลงานในที่ประชุม สื่อออนไลน์ สร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้กับโรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นวิทยากรทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงได้ การศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีความรู้ ความเข้าใจ ได้นำความรู้มาขยายให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียน ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน จัดกิจกรรมขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตนรับผิดชอบ มีหน่วยการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งสื่อนวัตกรรม และเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน โดยได้จัดกิจกรรมฐานการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพ ทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง และปฏิบัติตามได้เหมาะสม และได้มีการเผยแพร่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปยังโรงเรียนใกล้เคียงอีกด้วย ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสาม นักเรียน โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีนักเรียนที่เข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น และปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเห็นได้จากการปฏิบัติตนอย่างพอเพียง นักเรียน โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านการจัดการเรียนการสอน ที่ครูได้จัดการเรียนการสอน และกิจกรรมการอบรมต่างๆ โดยมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม ทำให้นักเรียนมีความรู้ ตระหนัก และเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการวางแผนการใช้จ่าย และรู้จักเก็บออม สร้างความรับผิดชอบให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ มีการจัดรูปแบบฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักวางแผน แบ่งงาน รับผิดชอบในหน้าที่ และสามารถสะท้อนคิด หรือถอดบทเรียนจากประสบการณ์ เพื่อนำไปปรับปรุงในอนาคต อีกทั้งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในและนอกสถานศึกษา ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง เป็นผู้ที่รู้คิด รอบคอบ มีคุณธรรม และใช้ชีวิตอย่างพอดี เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีภูมิคุ้มกัน และพร้อมเผชิญการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคต ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิ เป็นบุคลากรสำคัญภายในชุมชน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน ชาวบ้าน มีความรู้และความสามารถในด้านต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สามารถเป็นต้นแบบให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยาได้ มีกิจกรรมที่จัดร่วมกับภายในชุมชนอยู่เสมอ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสนใจมาศึกษาและขอคำแนะนำ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีการจัดประชุมสัมมนาปรัชญาพอเพียงอยู่เสมอ ด้านที่สอง ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีความเหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบ ปรับปรุง ดูแลรักษา รับผิดชอบการใช้อาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการ งบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูล การขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษา รวมถึงแผนผัง แสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ โครงการต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัด สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เพื่อสร้างเสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และเพียงพอกับจำนวนนักเรียน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา มีวิทยากรรับผิดชอบ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายความหมายได้อย่างถูกต้อง และมีแผนการจัดการเรียนรู้ของแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไว้อย่างชัดเจน ด้านที่สาม ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับสถานศึกษาอื่น หน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายในการขยายผล ตัวชี้วัด สามจุดสอง สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์ชุมชนกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษา สู่ชุมชน จัดให้ความรู้ ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิต แก่ชาวบ้านในชุมชนบ้านเนินพลวง และชุมชนใกล้เคียง ซึ่งได้รับการสนับสนุนและประสานงานอย่างดี จากผู้นำท้องถิ่น ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกัน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้รับการยอมรับ และให้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร สำนักงานเกษตรอำเภอโพประทับช้าง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินสว่าง สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง ปราชญ์ชาวบ้าน และโรงเรียนในเครือข่ายเป็นต้น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อำนวยความสะดวก ให้คำปรึกษา เป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนบ้านหนองหลวง ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และได้พัฒนาบ้านหนองปลาดุกในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน จนทำให้หน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ชุมชน เครือข่าย เห็นคุณค่ายอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน
พระราชาพ่อหลวงของไทย พ่อทรงห่วงใยลูกหลานไทยในถิ่นสยามทรงพระราชทานโครงการอารยะเกษตรจากฟ้าสู่ดิน